สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม ตัวนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเคยถ่ายคลิปหรือยังนะสีนี้นะครับ ไม่แน่ใจแต่ว่าก็เลยเอาถือโอกาสถ่ายซะเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้เทรนด์สีเขียวมาอีกแล้วฮะเป็นแบบแนวทหารเนี่ยมาอีกแล้วนะครับ คนนิยมประเภทแนวแนวทหารนะฮะตัวนี้เป็นสีแบบที่เป็นแนวทหารก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับผม ตัวเรือนเนี่ยตัวกรอบจะเป็นสีเขียวแบบเขียวทหารเลยนะครับ แต่ว่าตัวสายนี่จะเป็นสีดำเขาเรียกว่า two-tone นะครับ เขียวตัดดำครับ เป็นทรงแบบนาฬิกา G-Shock เลยครับ แต่ว่ามันจะมาในเครื่องของตัว Casio รุ่นมาตรฐานทั่วไป เพราะฉะนั้นราคามันจะย่อมเยาวกว่านะครับ ขนาดอาจจะเล็กกว่า G-Shock ประมาณหน่อยเดียวนะครับผม ตัดสเปคบางอย่างที่มันเขาเรียกว่า ฟุ่มเฟือยลงไปหน่อยว่างั้นดีกว่า คือแบบที่แค่ใช้งานได้ทั่วๆไปแค่นั้นเอง แต่มันจะได้มาซึ่งราคาที่ย่อมเยานะครับ แล้วก็ความทนทานก็พี่ว่าเหลือเฟือนะ คือทนสะเทือนได้ระดับหนึ่ง กันน้ำได้ ห้าสิบ เมตร เป็นนาฬิกาปลุกก็ได้ด้วยนะครับ มีไฟด้วย แค่นี้น่าจะพอแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับผม วันนี้เอามาให้ดูตัวจริงกันนิดนึงนะครับผม ตัวเรือนสีเขียวนะครับเนี่ย หน้าจอนี่เป็นสีแบบสีขาว สีขี้เลขอะมันอ่านเวลาง่ายครับเนี่ย ตัวนี้ตรงนี้กรอบจะเป็นสีเขียวเห็นไหมฮะ เขียวหมดเลย ขอบตัวเรือนนี่ก็สีเขียวนะฮะเนี่ย สายนี่เป็นสีดำ สายยางสีดำนะฮะ นี่เป็นลายนี้เนาะ สายให้มาค่อนข้างยาวนะ เดี๋ยวนี้เก็บหน่อยเนาะ ให้มาค่อนข้างยาวนะ โอ้ดี เพราะนั้นข้อมือใหญ่ๆยังใส่ได้อยู่นะ อืม นะครับ ดูรอบๆกัน เขียวหมดเลย ปุ่มกดเป็นสีเงินโลหะนะครับ นี่ฝาหลังนะ เป็นสินค้าใหม่ครับ ของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับ หนึ่งปี พร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์มีมาให้ครบหมดเลยนะครับ ลองดู เดี๋ยวดูฟังก์ชันเล็กน้อยแล้วกันนะ กดปุ่มซ้ายล่างเนาะ ปลุกได้หนึ่งครั้ง จับเวลาได้นะครับ แล้วกลับมาโหมดตั้งเวลานะครับ เวลา เอ็ม โอ นี่คือวันจันทร์ สิบหก นี่คือวันที่นะครับผม ไฟปุ่ม นี่จะปุ่มนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ไม่ใช่นี่ยี่สิบสี่เนาะ อ่ะ ปุ่มนี้ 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 อ่า ออกเป็นไฟสีส้มนะครับ กดแล้วค้างไว้นิดนึงก็ได้ครับ มันจะได้สว่างนานหน่อยเนี่ยฮะ เป็นสีส้มนะครับ สว่างใช้ได้ครับ ทะลุไปถึงกลางจอเลยนะ เอ่อ กันน้ำได้ ห้าสิบ เมตร การสะเทือนได้ในระดับหนึ่งพี่ว่าพอแล้วนะ ใช้ทั่วๆไปเนี่ย ราคาค่อนข้างย่อมเยานิดนึงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูหลายๆมุมก่อนนะ สนใจยังไงถ้าชอบแนว two-tone ทหารนิดนึงเนี่ยดูตัวนี้ด้วยนะครับ สนใจยังไงสั่งผ่านทางไลน์ที่เขียนไว้ครับ หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้ครับ ทำไม่ถูกโทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับ หรือถ้าดูใน YouTube TikTok ทักมาทางนั้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่แนะนำให้นะครับผม อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หาแนวแนวนี้ลองดูตัวนี้ด้วยนะครับ ราคาไม่แรง ขอบคุณมากครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ